วัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกับก้าวไก่ชัยชนะเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก้าวก็จะพามาเดินชมเที่ยวที่ตลาดหัวมุมนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะพาไปกินผัดกะเพราถาดนั่นเองนะครับผมที่ร้านกะเพราถาดนะครับผมทางด้านในนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก็ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะครับผมเป็นร้าน กะเพรา ถาดนะครับผมตอนนี้ก้าวก็สั่งไปเป็นกะเพราทะเลนะครับผม แล้วก็ สั่งเป็นไซส์ M นะครับ ตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ กะเพราทะเลครับผมไซส์ M นะครับผม ลองกินกันเลย ครับ อร่อยมากครับ อย่าลืมครับผมถ้ามาตลาดหัวมุมแล้วอย่าพลาดครับ ร้านผัดกะเพราถาดครับผมอร่อยมากครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับไซส์ M ไซส์กลางครับหมดถาดเลยครับผม ครับก็ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก่อนที่จากกันไปอย่าลืมกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ให้ก้าวด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ